ในไพ่ใบต่อมานะคะคือไพ่ The Chariot ค่ะเป็นไพ่ของนักเดินทางจะเห็นได้ว่าจากในภาพใบนี้ขึ้นมาเนี่ยเป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งค่ะกำลังขี่รถซึ่งเทียมด้วยตัวจามรีตัวจามรีเนี่ยเป็นสัตว์นะที่อยู่บนเทือกเขาหิมาลัยนะคะเป็นสัตว์ที่เขาเรียกว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเป็นสัตว์ที่นำพาในเรื่องของการเกษตรกรรมเป็นสัตว์ที่เขาเรียกว่าคนในแถบเทือกเขาหิมาลัยเนี่ยจะเลี้ยงกันค่ะภาพเป็นนี้มันบอกถึงว่าดินแดนอันไกลโพ้นพื้นที่ไกลๆคนที่มาจากแดนไกลและจามรีเนี่ยเป็นสัตว์มงคลอย่างหนึ่งมันบอกถึงความอุดมสมบูรณ์คนที่มาจากแดนไกลตรงนี้อาจจะนำพาความสมบูรณ์มาให้นำพาข่าวดีมาให้และจามรีเนี่ยเป็นสัตว์ที่เขาเรียกว่ามีการเดินทางเขาจะใช้คนในบนเขาหิมาลัยเนี่ยจะใช้จามรีเนี่ยในการแบกสิ่งของในการขนสิ่งของต่างๆนานาใช้กันคุ้มมากนะคะก็บอกเลยว่าเป็นสัตว์มงคลเช่นกัน นะคะในไพ่ Chariot เนี่ยจากจะเห็นได้ว่าจากภาพในไพ่เนี่ยเหมือนจามรีสองตัวเนี่ยตัวขาวกับตัวดำเนี่ยกำลังแบกรถม้าอยู่มันบอกถึงการแบกรับภาระงานเยอะงานหนักต้องควบคุมอะไรหลายอย่างเยอะอยู่เหมือนกันต้องควบคุมบังเหียนต้องควบคุมให้รถเทียมจามรีเนี้ยเดินหน้าต่อไปงานหนักภาระเยอะแน่นอนแต่ตัวเธอเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่มีความสามารถควบคุมงานได้ดี งานที่เกี่ยวข้องกับระหว่างประเทศชอบการเดินทางชอบการเดินทางไกลหรือเร็วๆนี้ตัวของคุณเนี่ยจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางต่างประเทศนะไปที่ไกลๆเกิดขึ้น สุขภาพเหรอ หลังแบกของเยอะเหนื่อยปวดหลังจากการทำงานออฟฟิศซินโดรมจากการทำงานเยอะ ความรักก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะคบกันไปเรื่อยๆมันจะเป็นแนวห้าวๆหน่อยหนึ่งนะความรักคู่นี้จะเป็นแนวชอบไปเที่ยวด้วยกันเดินทางไปด้วยกันไปไหนมาไหนร่วมกัน นะในไพ่ของจามรีชาลอตเนี่ย แล้วก็บางทีถ้าเกิดถามว่าหนูจะได้ผัวแบบไหนคะชาลอตแปลว่าเป็นผัวคนต่างถิ่นนะคะไม่ใช่เธอไม่ได้คนแถวบ้านหรอกคนต่างเมืองคนต่างประเทศนู่นจะแปลว่าเป็นผัวเธอประมาณนี้ในเรื่องของความรักหรือแปลว่าดวงช่วงนี้ถ้าเกิดความรักจะได้เจอแบบไหนต้องเดินทางนะถึงจะสมหวังในเรื่องของความรักก็ได้ สุขภาพไปแล้วถ้าเกิดถามว่าเรื่องการเงินล่ะการเงินก็แปลว่าเธอต้องเดินทางประสานงานทำงานที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการทำงานกับคนต่างถิ่นการพลัดถิ่นแล้วจะนำพาให้เกิดโชคลาภและเงินทอง เดินทางปลอดภัยเดินทางและมีโชคลาภถามว่าเงินจะเสียไปกับในเรื่องพาหนะในช่วงนี้เสียไปกับค่าซ่อมรถค่าประกันรถก็ได้บอกมาตามนั้นนะคะแต่ก็ถือว่าโชคลาภจะเกิดจากทักษะที่ตัวเรามีจากการเดินทางนั่นแหละจะนำพาให้เกิดโชคลาภตามนี้เลยจ้ะนี่คือความหมายของไพ่ Chariot แล้วก็ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหรอ Chariot เนี่ยแปลว่าเป็นพลังงานแบบนักเดินทางครับอย่างเช่นแบบพวก พ่อตากสินทรงม้าก็ได้ประมาณนี้นะหรือแม้กระทั่งแบบว่าพวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไกลๆอย่างว่าขึ้นเหนือไปเชียงใหม่ลงใต้ไปไหว้พระอะไรเงี้ยไปอีสานไปไหว้พระอะไรเงี้ยการเดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์การต้องนั่งรถนั่งลาไปไหว้พระอะไรเหล่านี้ จะเหมาะกับดวงเขาในเรื่องของการปรับดวงในการแก้ให้แบบมีพลังงานที่ดีเกิดขึ้นค่ะนี่คือไพ่ Chariot นะ